ค่ะ สิได้ร่นระยะเวลาการเดินทางลง พาคุณผู้ชมค่ะ มาที่จังหวัดสกลนครกันค่ะ คณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด จังหวัดสกลนคร ประชุมติดตามการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์ ตามประเด็นสื่อสารสำคัญ ประจำปีงบประมาณ 2567 นายชยุทธ วงศ์วณิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในการประชุมคณะอนุกรรมการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 2/2567 โดยมีนางสาวชนกพร โพธิสาร ประชาสัมพันธ์จังหวัดสกลนคร ในฐานะอนุกรรมการและเลขานุการ พร้อมกับคณะอนุกรรมการจากหน่วยงานภาครัฐ สถาบันการศึกษา ภาคเอกชน และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ค่ะ โดยได้ติดตามการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประชาสัมพันธ์แห่งชาติระดับจังหวัด จังหวัดสกลนคร ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2567 ซึ่งสอดคล้องกับเรื่องสื่อสารสำคัญ และก็เป็นประเด็นการพัฒนาตามแผนพัฒนาจังหวัด กลุ่มจังหวัด แผนพัฒนาภาค และประเด็นสื่อสารสำคัญในระดับพื้นที่ ตามแนวทางการสร้างความตระหนักรู้ ความเข้าใจเรื่องสื่อสารที่สำคัญของประเทศ และเกิดพฤติกรรมที่เหมาะสม เสริมสร้างค่านิยมที่ดีในสังคม สร้างความรับรู้ภาพลักษณ์เชิงบวกของประเทศไทยต่อประชาคมโลก
สำหรับประเด็นสื่อสารที่สำคัญในระดับพื้นที่ครับ เพิ่นได้มีการเสนอประเด็นการสื่อสารด้านการส่งเสริมให้ประชาชนนี่มีทักษะการรู้เท่าทันสื่อแล้วก็ข่าวปลอมหรือว่าเฟกนิวส์นี่แหละครับ สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง ผ่านช่องทางที่น่าเชื่อถือ การส่งเสริมการท่องเที่ยวครับ การรณรงค์รักษาสิ่งแวดล้อม แล้วก็การจัดการขยะ ลดภาวะโลกร้อนครับ สาธารณภัย และก็ที่สำคัญก็คือในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ ซึ่งมีส่วนเชื่อมโยงในประเด็นการสื่อสารสำคัญที่ได้มีการกำหนดไว้ในแผนปฏิบัติการด้านการประชาสัมพันธ์แห่งชาติครับ ซึ่งถ้ามีการประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางที่หลากหลาย โดยเฉพาะช่องทางสมัยใหม่นี่คุณเดยา คุณผู้ชม ครับผม สื่อดิจิทัล การนำเสนอเรื่องราวที่น่าสนใจผ่านภาพแล้วก็เสียงก็จะเป็นส่วนสำคัญที่เฮ็ดให้ผู้คนเข้าถึงข้อมูลข่าวสารได้หลายขึ้น ส่งผลต่อการพัฒนาจังหวัดสกลนครได้อย่างมีประสิทธิภาพครับผม
ค่ะ
ใช้การสื่อสารให้เป็นประโยชน์ แต่ว่าสิ่งที่มากับการสื่อสารพวกเฟกนิวส์ต่างๆ นี่ก็ต้องรู้เท่าทันนำ
ค่ะ
นะครับผม